สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT Online by me ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Looker Studio หรือว่า Data Studio เดิมกันนะคะ ในการที่เราสร้างแผนภูมิขึ้นมา แล้วเกิดว่าแผนภูมิของเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดในการกำหนดค่าชุดข้อมูล หรือว่าการ Error เกิดขึ้นเหมือนนะคะ ในหน้าของเราเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Looker Studio หรือว่า Data Studio เดิมเนี่ยในส่วนของพื้นฐานนะคะ ในช่อง IT Online by me ของเราเนี่ยมีนะคะในส่วนของการบอกนะคะหรือว่าการให้ข้อมูลนะคะสอนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานเนี่ยใน อี พี ที่สี่กับ อี พี ที่ยี่สิบเก้านะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะในช่องของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าสมมติว่านะคะฐานข้อมูลของเรานะในตัวของ Dashboard เนี่ยขึ้น Error แบบนี้นะคะ เราจะแก้ไขยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมีฐานข้อมูลนะคะ ในฐานข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Google Sheets นะคะ ทีนี้พอเรามีฐานข้อมูลแล้วเราก็เปิดหน้า Google Chrome ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่า Looker Studio นะคะ พอเราพิมพ์คำว่า Looker Studio แล้วนะคะ เราก็จะขึ้นนะคะในตัว looker studio dot google dot com นะคะ ให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปนะ ให้รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นหน้า Looker Studio ขึ้นมา ให้เราคลิกที่รายงานว่างเปล่า เพื่อที่จะทำการสร้างนะคะ Dashboard แล้วก็เชื่อมต่อฐานข้อมูล ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเนี่ย เราก็ต้องเชื่อมต่อที่ตัวของ Google Sheets เพราะฐานข้อมูลเราอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ ให้ตรงนี้เป็นรูปมือนิดหนึ่ง พอเป็นรูปมือแล้วเราก็คลิกเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็เลือกไปที่ Spreadsheet ของเรานะว่าฐานข้อมูลเรา Spreadsheet ที่ไหนนะคะ แล้วก็อยู่ที่แผนงานชื่ออะไรนะคะ เราก็คลิกนะคะ แล้วก็เพิ่มเข้าไป พอเพิ่มเสร็จก็จะมี pop up ขึ้นมานะคะ ให้เราเพิ่มในรายงาน เราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอเราเพิ่มในส่วนของแผนภูมิเข้ามานะคะเขาในหน้ารายงานเนี่ยเขาจะมีแผนภูมิให้เราขึ้นมาหนึ่งตารางนะคะ ก็คือแผนภูมิตาราง เราก็รอจนแผนภูมิขึ้นเรียบร้อย แล้วเราก็อย่างแรกเลยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะทำส่วนไหนก็ให้แก้ไขชื่อก่อนนะคะ เป็นชื่อที่เราต้องการ ในที่นี้ก็จะใช้ชื่อว่า Data นะคะ พอใช้ชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกตัวแผนภูมิของเรา เราก็จะเห็นว่าตรงตัวแผนภูมิเนี่ย ถ้าเราต้องการแก้ไขจะต้องทำให้เป็นแถบสีฟ้าหรือน้ำเงินนี้ก่อนนะคะ พอเป็นแถบตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีข้อมูลขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วนที่ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับแผนภูมิ ส่วนของข้อมูลเนี่ยก็จะมีจังหวัดชื่อ Record เขาตัว Record เขาเนี่ยมันจะขึ้นให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เขาก็จะดึงมาเป็นฐานข้อมูลอัตโนมัตินะคะ แต่เราไม่ต้องการข้อมูล Record เขาโชว์ เราก็ให้ไปตรง Matrix ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ คลิกปิดไป ข้อมูล record เขาก็จะหายไปนะคะ ทีนี้เราต้องการจังหวัดนะคะเราก็ดึงข้อมูลจังหวัดมาต่อจากตรงนะชื่อนะตรงมิติข้อมูล ตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะคะในตารางแผนภูมิตารางกับเรามีในส่วนของชื่อและจังหวัดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตอนนี้ฐานข้อมูลเรามีทั้งหมดนะคะ สิบสองรายการนะคะ ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการเพิ่มฐานข้อมูล ในการเพิ่มฐานข้อมูลเนี่ยเราสามารถที่จะไปเพิ่มในตัว Excel ได้ แต่ว่าส่วนที่เพิ่มได้จะต้องเป็นส่วนของ field นะคะในแต่ละ field ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขในส่วนของคอลัมน์ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มชื่อของลูกค้าเข้าไปอีกสักชื่อหนึ่ง สมมุติว่าเราเพิ่มชื่อว่า นะ S นะคะ แล้วเราก็ให้ S อยู่ที่สงขลาแล้วกันนะคะ อ่าเราเพิ่ม S เข้าไปละ อ่า พอเราเพิ่ม S เข้าไปเราลองมาดูในฐานข้อมูลนะคะ ตรงนี้ว่าเขาจะเพิ่มฐานข้อมูลให้เราไหมนะคะ อ่าถ้ายังไม่มานะคะ S ยังไม่มาเราก็ refresh นิดนึง นะเราก็ refresh ข้อมูล นะคะอ่า อ่า S สงขลามาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเรียงตามชื่อคนให้เป็นตัวอักษรจาก นะมากไปหาน้อย ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับตรงนี้เราก็สามารถที่สมมติว่าเราบอกว่าเราอยากให้ เรียงจากชื่อจังหวัดนะเราก็เลือกจังหวัด แล้วก็เลือกจากน้อยไปหามากก็คือเลือกจากกอไก่ไปฮอนคู่ นะคะจังหวัดก็จะเป็นเรียงจากจังหวัดเป็นกรุงเทพนะ ไปถึงนะคะลำดับที่สิบสามสกลนะคะสิบสี่นะคะเนี่ย อ่าเนี่ยค่ะเขาก็จะเลือกจากมากไปหาน้อยนะพอดีเชียงใหม่เป็นสระเอเขาก็จะเลือกตามพยัญชนะด้วยนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะเลือกให้เรา นะพอเราเลือกตรงนี้เสร็จนะคะเราก็ไปดูว่าโอเคฐานข้อมูลตรงนี้ถ้าเราจะเพิ่มรายละเอียดที่เป็นนะคะในแต่ละ field ก็สามารถเพิ่มได้แต่ถ้าเราจะไปแก้รายละเอียดหัวคอลัมน์ที่เป็นฐานข้อมูลตรงนี้เราไม่สามารถแก้ได้เช่นสมมุติว่าเราบอกว่าตรงนี้เราต้องการเป็นชื่อลูกค้า นะคะ เราพิมพ์ว่าชื่อลูกค้า เข้าไป อ่าทีนี้เราลองมาดูในส่วนของ นะตัว Dashboard กันอ่าทีนี้นิดนึงค่ะเราต้อง refresh เขานิดนึงให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันก่อน นะคะก็จะเกิด Error ขึ้นมานะคะทีนี้พอ Error แล้วเราไม่ต้องตกใจนะคะให้เรามาปรับที่ส่วนของนะคะตรงข้อมูลแล้วก็ไปที่ตัวลูกศรนะคะแก้ไขแหล่งข้อมูล แล้วเราก็ไปที่การเชื่อมต่อแก้ไขการเชื่อมต่อข้อมูลนะคะเราก็ต้องเชื่อมต่อใหม่นะคะก็คือแหล่งข้อมูลเราอยู่ที่ นะ ex Excel แล้วก็ไปที่ Data เหมือนเดิมนะคะทีนี้ว่าให้เชื่อมต่อใหม่อีกทีนึงเขาก็จะมี pop up ขึ้นมาเห็นไหมคะเขาก็บอกว่า field ของเราเนี่ยช่องใหม่ก็คือชื่อลูกค้าแล้วก็หัวข้อที่ขาดหายไปก็คือชื่อก็คือเราไม่เอาชื่อแต่เราจะเอาเป็นชื่อลูกค้าแหละนะคะเราก็ใช้นะคะ เสร็จสิ้นนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อข้อมูลชื่อลูกค้าแล้วชื่อไม่มีแล้วแต่เราตรงนี้มันมีติข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็คือเอ่อตรงส่วนของชื่อเฉยๆเนี่ยจะนะเขาก็จะขึ้นว่าเราก็ต้องปิดไปแล้วเราก็ดึงชื่อลูกค้ามาแทน อ่าเราต้องการให้ จังหวัดอยู่ล่างเราก็เอาชื่อลูกค้าไว้ด้านบน ไหมคะ ข้อมูลก็จะมาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะแต่เพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถแก้ไขในตัวของนะคอลัมน์ที่เป็น field ด้านบนนะที่เป็นเหมือนกับ field ข้อมูลนะในส่วนต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้นะไม่ว่าจะเป็นมิติข้อมูลหรือ matrix เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงถ้าเราจะแก้ไขเราก็ไปแก้ไขตรงส่วนของนะดินสอตรงนี้เช่นสมมุติว่าชื่อลูกค้าอ่ะเราไม่เอาละเราจะใช้ชื่ออย่างเดิม นะแล้วก็เป็นชื่อนะตรงนี้ เห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อให้เรานะคะถ้าเราจะแก้เป็นชื่อลูกค้าอ่ะ เราก็ใส่เป็นชื่อลูกค้า เนี่ยค่ะก็จะแก้ให้เราเลยนะเราก็ดูเลยว่าเราจะแก้ตรงไหนเราก็นะคะเอาเมาส์ไปคลิกให้เป็นรูปดินสอแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้นะคะวันนี้ในส่วนของ IT Online by me นะคะในการแก้ไขนะคะชุดฐานข้อมูลที่เกิดการ error ขึ้นมานะคะเราก็มีการวิธีแก้ไขดังนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะเจอปัญหานะคะในการ error ก็ไปแก้ไขที่แหล่งข้อมูลไปทำการเชื่อมต่อใหม่แต่ถ้าอยากจะปรับในส่วนของชื่อด้านบนก็สามารถที่จะปรับตรงส่วนของรูปดินสอนะคะในส่วนของมิติข้อมูลได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าต้องการเพิ่มในส่วนของรายละเอียดก็สามารถที่จะกลับไปเพิ่มรายละเอียดในแต่ละ field ได้นะคะในส่วนของ หน้า Database ใน Google Sheet ได้นะคะตรงนี้นะคะถ้าเกิดมีปัญหาเพื่อนๆไม่ต้องตกใจก็แค่ไขได้ตามนี้เลยนะคะในส่วนของวันนี้เอง IT Online by me ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดติดตาม Subscribe นะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ